สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดตามนะคะ ร้านเกจิมหาเวท ขอบพระคุณทุก เอฟ ซี เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆทุกกำลังใจนะคะ ของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลย ไม่ว่าจะติดตามรับชมผ่านช่องทางของ YouTube ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และแตะที่กระดิ่งด้วยนะ สำหรับช่องทางของ Facebook นะคะ แฟนเพจ ก็สามารถไปกดติดตามค่ะ กดแฟนเพจนะคะ กดติดตามแฟนเพจ ศูนย์จองพระใหม่ อ่า ร้านเกจิมหาเวท ศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังกันได้เลยนะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดตามกัน วันนี้ค่ะ น้องปาจะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อที่สวยนะคะ แล้วก็หลวงพ่อชม หลวงพ่อพัดนะคะ ท่านชมหลายรอบมากๆ แล้วก็ท่านเอ่ยปากขอเลยนะคะ ท่านบอกว่าสวยมากชอบขอเลยค่ะ เพราะว่าความจริงอ่ะน้องปาตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าเบี้ยแก้รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่ามหาเวท เบี้ยแก้มหาเวทเพชรกับนะคะ อยู่ในรุ่นของนารายณ์พลิกดวงเนาะ ก็ตอนเอาไปเสกเนี่ย หลวงพ่อท่านก็เสกให้ แล้วท่านก็เห็นว่า เอ๊ะมีอยู่ตัวหนึ่งคือแบบว่าโดดเด่นมากๆเลย คือความจริงเนี่ยน้องปาลองทำ เอ่อ ลองทำเป็นแบบว่าเหมือนปิดทองอะค่ะ ถ้าเกิดมีพี่ๆหลายๆท่านเคยเห็นนะ จะมีอยู่ อยู่เบี้ย เบี้ยอยู่ตัวหนึ่งอะที่ปิดทองนะคะ ปิดทองเอาไว้ แล้วก็ เอ่อ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าชอบ ก็เลยปาก็เลยถวายให้ท่าน หลวงพ่อบอกดีมาก เสกได้ดีนะ บอกว่าเสกดีแล้ว อ่า แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย หลวงพ่อท่านก็เมตตามากๆค่ะ เอ่ยปากชมเลย แล้วก็ขอนะคะ สำหรับเบี้ยแก้รุ่นนี้ ซึ่งขอเท้าความเรื่องเบี้ยแก้หน่อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางนะคะ ที่คู่กับคนไทยมาแบบโอ้โหยาวนานมากๆเลยนะคะ น้องปาเคยแนะนำพี่ๆหลายๆท่านหลายรอบมากๆเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่เราควรจะมีไว้ติดตัวนะคะ ไว้พกติดตัวเลยนะคะ ถือว่า เอ่อ หลายคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเราไม่ได้มีศัตรู แต่ก็อย่าลืมค่ะ ลมเพลมพัด หรือว่าวันที่แบบว่าเขาจะมีวันปล่อยของเนาะ หรืออะไรอย่างเงี้ย หลาย หลายอย่างมากๆเลย ถือว่าติดเอาไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ก็เลี่ยมเป็นพวงกุญแจหรืออะไรก็ติดตัวเราเอาไว้นะคะ พกใส่กระเป๋าหรือว่าจะห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้ ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ เบี้ยรุ่นนี้ความจริงน้องปาเนี่ย ด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ย คือจะ จะบูชาเบี้ยของ ของหลวงพ่อ อ่า เกจิอยู่องค์หนึ่ง อ่านะ แล้วก็อยู่ๆเหมือนลมเพลมพัดมั้ง แล้วเบี้ยแตก เบี้ยลั่น วันนั้นคือแบบเดินกำลังจะเข้าบ้าน แล้วก็ลมแบบวูบมาอย่างเงี้ย แล้วเบี้ยแตกเลยค่ะ เบี้ยพูดแล้วขนลุก เบี้ยแตกเลย แล้วตั้งแต่ตอนนั้นคือปาก็ยังหาเบี้ยที่แบบว่า อืม เรามั่นใจอ่ะ อ่า ยังไม่ได้ ยัง ยัง ยังไม่ได้ที่โฉลกกับเราที่เรามองรู้สึกว่า เอ้ย เราชอบ อ่า เรา เรา เราจะเช่าบูชา เราชอบ เวลาจะเช่าบูชาอะไรสักอย่างเนี่ย คือปาจะต้อง เราจะต้องมีโฉลกของเรา เราจะต้องมองแล้วว่าเราชอบองค์นี้ เราอยากได้องค์นี้ อ่า ถ้าราคาโอเค ราคาไหว เราก็เอา นะคะ ก็เลยทำให้ เป็นต้น ต้นกำเนิด เป็นจุดเริ่มต้นว่า อยากสร้างเบี้ยแก้จัง เอ๊ะ เราสร้างวัตถุมงคลมาหลายรุ่นมากๆเลย แต่เรายังไม่เคยสร้างเครื่องรางที่เป็นเบี้ยแก้เลย ทั้งๆที่เราชอบ อืม ปาเป็นคนชอบสายเครื่องรางอยู่แล้ว ทั้งๆที่เราชอบ ก็เลยตัดสินใจค่ะ สร้างเบี้ยแก้เอง โดยที่แบบว่ามีเบี้ยหลายไซส์มากๆเลย เยอะมากๆ คือไปตะเวนตามหาไปคัดตัวเบี้ยไปคัดอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเห็นไหมดูเบี้ย เบี้ยปาไม่มีแบบว่าจะแตกกลางนะคะ หรืออะไรอย่างงี้ ถ้าเต็มที่ก็คือเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นข้างๆ เป็นลายของเขา แต่ถ้าเกิดอะไรที่แบบว่าผ่ากลางมาเลยอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่เอา ก็คือจะไปคัดตัวเบี้ยมาเลย คัดเบี้ยคัดฟัน คือแบบ คือคัดมาตั้งแต่ไซส์เล็ก หลาย หลายเซนจนแบบไซส์ใหญ่จนแบบเป็นองค์ครูมาเลย แล้วก็เสกยาวนานมากๆ ประมาณสาม สามปีเกือบสี่ปีได้ เสกมาหลายพิธีมากๆ เสกตัวเบี้ย เสกประหลอดนะคะ เสก เอ่อ ชันโรง คือเสกทุกอย่างที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวัตถุดิบ อ่ะ เป็น เป็นวัตถุดิบ เป็น เป็น เป็นส่วนที่เราจะต้องเอามาประกอบเป็นตัวเบี้ย คือเสกหมด ไม่ว่าจะเป็นทรายเสก หรืออะไรก็แล้วแต่ เข้าพิธีหลากหลายเกจิคณาจารย์มากๆ ให้เสกหลากหลายเกจิคณาจารย์มากๆ จนมาวันหนึ่งคือ ลูกค้าอยากได้เบี้ย แล้วพอเราไปหน้าตู้หลวงพ่อ เอ๊ะ เราก็รักและศรัทธาท่านเนาะ จะทำยังไงดีนะ เบี้ยแก้ที่ ที่ตู้วัดคือ คือมัน คือมันพูดง่ายๆว่ามันไม่โอเค เรามองแล้วคือเรา เรา เราเป็นคนเก็บสะสมพระเครื่อง แล้วพี่ๆหลากหลายท่านที่เห็นเนี่ย กับเบี้ยแก้ที่ตู้วัดก็บอกว่าทำไมน้องปาไม่สร้างเบี้ยแก้ให้หลวงพ่อบ้างล่ะ ไม่สร้างเบี้ยแก้ออกให้หลวงพ่อพัดบ้างล่ะ เขาก็อยากได้กัน ปาก็เลยตัดสินใจว่าเออเนาะ ปามีเบี้ยเยอะมาก แล้วปาก็เสกมาเรื่อยๆๆเข้าพิธีใหญ่เยอะมากๆ เยอะมากๆจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเกจิล้านนาครูบา โอ้โห ครูบาอะไรนะทาง ที่ ที่อยู่ครูบาออ่ะ โหเยอะมาก ครูบาวิมาละ ครูบาโอ้โหเยอะ เยอะมากๆค่ะ เกจิไม่ว่าจะเป็นภาคกลางหรือ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวปาว่างหน่อยนึง เดี๋ยวปาจะพิมพ์รายชื่อนะคะ รุ่นที่แบบว่า เบี้ยเนี่ย อ่า เอาไปเข้าพิธีเสก อ่า พิธีเสกอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปแบบมาทำเป็นสไลด์ แล้วก็อัดลงคลิปให้อีกทีนึงเนาะ ว่าไปถ่ายเอาไว้เนี่ย แล้วคือ อ่า ครูบาอาจารย์ที่ไหนเสกบ้าง เยอะ เยอะมากๆ ผ่าน รับรองว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ รูป แน่นอน สามสิบ องค์แน่นอน เกจิที่เสกเบี้ยนะ คือเสกตั้งแต่ยังไม่ได้ประกอบนะ อ่ะ อย่างเบี้ยเนี้ยของหลวงพ่อพัดเนี่ย ก็คือเบี้ยเนี่ยเสกมาแล้วโอ้โหเยอะมาก ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไซส์คะคัดไซส์ใหญ่เอามาให้หลวงพ่อพัด มามาออกมาออกให้หลวงพ่อพัดนี่ไซส์ใหญ่นะคะ ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่ เบี้ยใหญ่มากคุ้มมากๆ ไม่ใช่ไม่คุ้มนะ เบี้ยคุ้มมากหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อชอบมากตกใจเลย เพราะว่าที่วัดไม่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 เคยมีเบี้ยแบบลักษณะอย่างนี้ คือหลวงพ่อท่านชอบชอบมากแล้วคือพี่ๆกรรมการที่อยู่ที่วัดก็แบบโหเบี้ย <laughs> ใหญ่มากอืมใหญ่มากข้างในเป็นประหลอดนะคะ ก็คือมีทั้งเป็นประหลอดเสกเป็นชนโรงนะคะ ผสมว่านที่อุดเอาไว้นะ แล้วก็เราก็หุ้มตีตะกั่วหุ้มอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นเลเซอร์ยันนะคะ นี่เป็นนะโมพุทธายะ ตามนี้มีโค้ดมีเลขนะคะ เป็นนะโมพุทธายะนะคะ เป็นณซ่อนหัวนี่ข้างบนนี้เป็นณซ่อนหัวนะคะก็เรียกณครอบณครอบจักรวาลอืมก็กลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ ทุกอย่างเลย กันคุณไสยกันโอ้โหได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ เบี้ยแก้นะคะสรรพคุณเราน่าจะรู้ๆกันเนาะอ่าเครื่องรางไทยนะคะ เบี้ยแก้ที่ไม่ว่าจะทั้งผู้ชายผู้หญิงก็สมควรจะมีติดตัวไว้พกติดตัวไว้นี่ ก็คือรุ่นนี้นะคะ ความจริงเสกเยอะ แต่ก็เสกจนจน จนจบงานก็คือนารายณ์พลิกดวงเนี่ย คือจะเสกวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ อีกไม่กี่วันนี้ก็เอาไปเสกด้วย เบี้ยก็คือเดี๋ยวปาเนี่ยกำลังปากำลังจะเอามาใส่ใส่ซองซีลนะคะ แล้วก็ใส่เออปาไม่ได้หยิบถุงผ้ามาเนาะ จะเป็นถุงผ้าค่ะ ปั๊มตานะคะ เป็นถุงผ้าแล้วก็ใส่อันเนี้ยเบี้ยใส่ไปอีกทีนึงในถุงผ้า นี่ ไม่ได้ใส่กล่องนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าใส่กล่องคือเบี้ยตัวใหญ่มาก แล้วคือเขาขนาดแต่ละขนาดบางทีไม่เท่ากัน แต่ก็ไซส์ใกล้ๆกัน ตอนปาไปคัดเบี้ยคือพยายามนั่งคัดทีละตัวนะ เออแม่ค้าคือแบบนั่งคัดทีละตัวเลยอะนั่งคัดดูแบบ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยทำนี้เลย เยอะเยอะมวลสารเยอะอยู่ค่ะ ข้างในเป็นประหลอด นะคะ เป็นประหลอด เสกมานานมากๆเลย คือคุ้มมากๆ พี่ๆท่านไหนที่บูชารุ่นนี้ไป เบี้ยแก้รุ่นนี้ไป มั่นใจได้เลยค่ะ ครูบาอาจารย์เสกเยอะจริงๆ จนจบพิธีก็คือมาจบที่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีออกให้อีกหลายเกจิเหมือนกัน แต่ว่าไซส์ก็คงจะแตกต่างกันไป รูปแบบก็จะแตกต่างกันไป ก็ดูกันอีกทีนึงว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ไม่ว่าจะออกเกจิไหนก็คือใช้ตัวเบี้ยที่ปาเนี่ยปาปามีอยู่แล้ว เพราะว่าเบี้ยปามีเยอะ เบี้ยปามีเยอะมากๆ มีหลายไซส์เลยล่ะ ตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์แบบจนเป็นแบบไซส์ใหญ่ นี่ อันนี้เป็นใส่ประหลอดนะคะ ข้างในมีประหลอดเสกนะคะ มีแล้วก็อุดด้วยชนโรงผสมว่านร้อยแปดด้วย นี่เขาก็ มีเลขนะคะ นี่มีโค้ดนะคะ นี่เดี๋ยวป้าจะใส่ซองซองซีล นึกขึ้นได้ใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งนึกขึ้นได้ เอ๊ะ เรายังไม่ได้อัดคลิปนี่นาเพราะว่าเคยสัญญาไว้ว่าจะอัดคลิป ก็วันนี้นำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มาอัดคลิปให้พี่ๆได้รับชมเนาะของกำลังจะออกแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลย ที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่รอหลากหลายท่านนะคะ ที่บูชานะคะ ที่จองเบี้ยแก้รุ่นนี้ สอบถามกันเข้ามาตลอดได้หรือยังน้องปาได้หรือยังน้องปาทุกคนอยากได้มากๆอยากบูชาแล้ว ก็อีกไม่กี่วันค่ะนะ ก็พอกลับมาก็จะรีบจัดส่งให้เลยนะคะสำหรับเบี้ยแก้รุ่นนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ คือไม่ใช่ราคาจองเบี้ยเปิดมานานมากแล้วนะคะ ของปิดจองแล้วไม่ว่าจะรุ่นไหนจะไม่ใช่ราคาจองแล้วนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลย อย่างที่บอก นี่ เห็นไหม มีเลขมีโค้ด ก็เดี๋ยวปาจะมาเอาใส่ นี่ก็เป็นร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าปาทำไปแล้วข้างล่างอยู่ข้างล่างแล้วก็เลยเอาหอบขึ้นมาอัดคลิปข้างบนโต๊ะนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ก็สำหรับเบี้ยแก้นี้นะคะ ก็สามารถบูชาได้เนาะ ก็บูชาได้เลย เพราะว่าปิดจองแล้วนะคะ รายการของกำลังจะออกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เท่าไหร่เนาะราคา นะคะ รับรองว่าหลากหลายท่านนี่ที่บูชาไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน โอ้โหตัวใหญ่จริงอะตัวใหญ่มากๆ คือพูดง่ายๆว่าใหญ่กว่าเหรียญสิบอะเออ มองอาจจะมองไม่รู้นะ แต่คือความจริงอะนี่มือปลาใหญ่นะ นี่นี่เบี้ยใหญ่นะ อ่า ใหญ่มาก อ่ะ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชม ส่วนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ สวยงาม